พร้อมยัง วันนี้ปาจะสอนเรื่อง เทคนิคการต่อยให้โดนและหลบให้ได้นะ เอาทั้งมวยซ้ายมวยขวาว่า คือนักมวยมันก็เก่งตรงนี้แหละหลบต่อยเขาได้แล้วก็หลบไม่เขาต่อยโดนโดนแค่นี้แค่นี้แหละก็เป็นนักมวยเก่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วัน เดี๋ยวปาจะสอนเทคนิคการต่อยให้โดนและหลบให้ได้นะเอา เอาเอาคิดว่ามวยซ้ายเก่งสุดและมวยขวาเก่งสุดขึ้นมาทีดิ ไอ้ตัวตัวเด่นๆ
ไอตี
เอามวยซ้ายเก่งสุดและมวยขวาเก่งสุดขึ้นมานะ เทคนิคการต่อยให้โดนแล้วก็หลบให้ได้นะครับ หัวใจของมวยมีแค่นี้เอง แต่ ทั้งหมดทั้งมวลของการต่อยให้โดนหลบให้ได้คือสมรรถภาพที่ดี คำว่าสมรรถภาพที่ดีคืออะไรคือร่างกายเราที่ซ้อมทุกวันการวิ่งการ นู่นนี่นั่นในการสร้างสมรรถภาพที่ดีถึงจะมาเป็นตรงนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นป๋าจะบอกว่าการต่อยให้โดนและหลบให้ได้ของนักมวยที่เก่งทั้งหมดเลยเอามวยซ้ายมาก่อน เวลาเล่นกับมวยซ้าย อันดับแรกคือ สเต็ปขาที่เราไม่เคยนิ่งเลยเคลื่อนตลอดนะครับพอสเต็ปขานิ่งได้ทีนี้การกะสไตล์ลีลา หนึ่งเราเก็บหมัดหลังมวยมวยต่างกาดนะ ป๋าเก็บหมัดหลังมวยตัวนี้ซ้ายต่อยไม่ได้ขวาต่อยไม่ได้แล้วดูนี่ เห็นไหม พอป๋าแตะแตะนวมซ้ายนี่เขาต่อยไม่ได้จะต่อยซ้ายนี่ก็ต่อยไม่ได้เลย แค่ป๋าดันเฉยเขาก็ต่อยไม่ได้เลย ต่อยไม่เป็นแล้วเนี่ยต่อยไม่ได้เลย หนึ่งเก็บหมัด แต่ถ้าพอป๋าอยากให้เขาต่อยมาหลังปั๊บป๋ามานี่เขาต่อยมาหลังแล้ว ไปแล้ว ดูนะ พอเมื่อกี้พอป๋าเก็บหมัดต่อยไม่ได้แล้วแต่พอป๋าอยากให้เขาต่อยมาหลังปั๊บ ไม่ได้แล้ว ป๋าหมุนอยู่ด้านซ้ายมือเขาแล้ว แล้วก็แตะมืออยู่อย่างนี้เขาก็ต่อยป๋าไม่ได้แล้วเห็นไหม เนี่ยต่อยมวยต่างกาดนะ เก็บหมัด ตบเพื่อเปิดให้แข็ง ฮุก ปึ๊บฮุก ปั๊บมา พยายามเล่นอยู่ข้างที่เขาไม่ถนัดอยู่ตลอด แล้วที่ป๋าบอกว่าให้ยาวแย่ยาวกระแทกหมัดหน้านี่ แย่ได้กระแทกได้ตวัดได้แย่ได้กระแทกได้ตวัดได้แย่ได้กระแทกตวัดได้ที่บอกว่าใช้หมัดหน้าให้เก่ง พอมันเปิดเป็นจังหวะเราจะต่อยเมื่อไหร่ก็ได้นี่ เราจะลงล่างขึ้นบนลงล่างขึ้นบน แต่ไม่ใช่จะหมุนอยู่ข้างเดียวจนเขาจำได้นะ ก็มีบ้างที่เปลี่ยนทางบ้าง ปั๊บหลอกปั๊บปึ้งคืนบ้าง อันนี้มวยต่างกาดนะมวยกาดเดียวกันมา อันนี้มวยกาดเดียวกัน ก็เหมือนกัน แค่ปลายแย่หมัดเข้าไปนี่เขาก็ต่อยไม่ได้แล้วนี่ ก็ติดท่อนแขนหมดแล้วดีที่สุดคือพอแตะเสร็จเคลื่อนมือด้วย แตะดันเห็นไหม พอเราแตะดันมือขวาเขาต่อยป๋าไม่ได้แล้ว แล้วตาก็หมุนขึ้นมาทางนี้ อยู่อย่างนี้นะครับในการเล่นกับมวยต่างกาดและมวยกาดเดียวกัน ต่อยให้โดนหลบให้ได้ แต่ทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานที่เรามีสมรรถภาพที่ดีและขาแข็งแรง footwork ดี ต่อยโดนหลบได้ ด้านนี้ไปต่อยไม่ได้แล้วเนี่ย จะเปิดเป้าไหนประเด็นไหนก็ได้ พอนึกออกไหม พอทำได้ไหม ได้ไหม ได้ลองไปฝึก ฝึกให้คนหนึ่งการ์ดเดียวกันฝึกให้คนหนึ่งเป็นต่างการ์ด ให้คนหนึ่งลุกเลย ให้คนหนึ่งดันแย่ดันพลิกดันแย่ดันพลิก หมุนซ้ายหมุนขวาการ์ดเดียวกัน ออกอย่านิ่งอย่าทื่อ แต่ เช็คอยู่ตลอดเลยหมัดหน้าอยู่อย่างนี้ตลอดไม่ใช่แย่อย่างนี้นะ อย่างนี้เขาต่อย ต้นแขนมังหน้าเขาไหลทางทางเนี่ย ทุ่มตบได้ซ้ายออกมา ครับหมุน แล้วไม่ฮุกมากหมุนออกหมัดหน้าได้หลังได้ อ่ะจับคู่ฝึก